สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอจะพาไปรู้จักกับเล็บครุฑอยู่ต้นหนึ่งซึ่งถ้าท่านที่เห็นรูปทรงของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งดอกของเขาถ้ารักชอบก็ชอบเลยถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบเอาเสียเลย ต้นที่ว่านี้ก็คือเล็บครุฑแมงมุม ดอกของเขามีเอกลักษณ์พิเศษแบบนี้สีดำสดสวยเลยแล้วพอออกดอกแล้วก็ให้ดอกที่ผลิบานก็มีความงดงามไปอีกแบบหนึ่งเป็นต้นไม้ที่มีรายละเอียดของดอกสวยงามมากๆเลยครับอวยมาถึงขนาดนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดว่าเจ้าเล็บครุฑแมงมุมเขามีอุปนิสัยใจคออย่างไร กับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้นะครับ เช่นเคยเลยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็มีคอมเมนต์มาถึงมือเย็นว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าต้นเล็บครุฑแมงมุมด้วย เราก็เริ่มไปทำความรู้จักก่อนเลยนะครับว่าเจ้าเล็บครุฑแมงมุมนั้นเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่แหละมีถิ่นกำเนิดอยู่ในเซาท์อีสต์เอเชีย และหลักฐานส่วนใหญ่ก็จะปรากฏว่าตัวเขาเองนั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ในฟิลิปปินส์ซึ่งเมื่อพิจารณาเรื่องของเขตภูมิอากาศไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือในย่านบ้านเราก็มีความใกล้เคียงกันด้วยเหตุนี้จึงไม่เป็นที่แปลกใจเลยครับว่าเจ้าเล็บครุฑแมงมุมนั้น เป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีในบ้านเราสำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเล็บครุฑเขียวหรือเล็บครุฑแมงมุมก็มีชื่อว่า Osmoxylon lineare โดยชื่อสกุลนี้นะครับก็มีรากศัพท์มาจากคำในภาษากรีกอยู่2คำก็คือคำว่า osmo ซึ่งแปลว่ากลิ่นหอม แล้วก็รวมไปถึง xylon ซึ่งแปลว่าต้นไม้ถ้าหากเอาคำสองคำนี้มารวมกันก็มีความหมายแบบตรงไปตรงมาเลยก็คือเป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าชื่อสกุลเขาบ่งบอกว่าเป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมแต่ดอกของเจ้าเล็บครุฑแมงมุมก็ไม่ได้มีกลิ่นหอมโดดเด่นแต่ประการใดนะครับทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ามีชนิดพันธุ์ใดชนิดพันธุ์หนึ่งในสกุล Osmoxylon นี่แหละที่ให้กลิ่นหอมนักพฤกษศาสตร์ก็จึงตั้งชื่อ ตามคุณลักษณะเด่นนี้นะครับสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ lineare เขียนเป็นภาษาละตินก็มีความหมายว่าใบยาวมาจากสันฐานที่โดดเด่นของเขาเลยนะครับเป็นใบประกอบแบบนิ้วมือซึ่งมีใบย่อยอยู่ในนั้นประมาณสัก 3-7 ใบเป็นใบที่แคบยาวๆเลยก็จึงตั้งชื่อชนิดพันธุ์มาจากสันฐานที่โดดเด่นนี้เองนะครับสำหรับในชื่อไทยนั้นเจ้าเล็บครุฑแมงมุมจะได้ชื่อว่าเล็บครุฑเช่นเดียวกับเล็บครุฑต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเล็บครุฑใบผักชีเล็บครุฑใบกบ ต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นต้นเล็บครุฑที่อยู่ในสกุลเดียวกันกับเจ้าเล็บครุฑดั่งที่ว่าไว้นะครับ เขาอยู่คนละสกุลเลยโดยการตั้งชื่อเล็บครุฑแมงมุมว่าเล็บครุฑนี้ เป็นความเห็นของมือเย็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับว่าสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าเล็บครุฑนี้ก็มาจากสันฐานที่สำคัญของเจ้าใบประกอบที่เราเห็นเป็นรูปใบประกอบแบบนิ้วมือนี่แหละก็เหมือนกับกรงเล็บของครุฑนั่นเองจึงได้ชื่อหรือได้ที่มาว่าเล็บครุฑด้วยเช่นเดียวกัน
Okay.
แล้วสำหรับคำว่าแมงมุม ก็มาจากตัวสันฐานของดอกที่มีความละม้ายคล้ายกับมีตัวแมงมุมมาเกาะอยู่จำนวนมากๆแล้วนอกจากนี้อีกชื่อหนึ่งก็คือเล็บครุฑเขียวก็มาจากสันฐานของใบที่มีลักษณะยาวเรียวแล้วก็ให้สีเขียวนั่นเองนะครับนอกจากนี้แล้วเจ้าเล็บครุฑเขียวเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่สายพันธุ์ที่มีใบสีเขียวอย่างนี้เท่านั้นนะครับยังมีสายพันธุ์สีเหลืองดังที่ปรากฏอยู่ในภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เจ้าต้นนี้ถ้าหากอยู่ในเมืองไทยก็ควรจะเรียกว่าเล็บครุฑเหลืองด้วยเช่นเดียวกันจากสีของใบที่ออกไปทางสีเหลืองนั่นเองนะครับเมื่อเรารู้จักชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาแล้ว และก็รวมไปถึงถิ่นกำเนิดชื่อไทยแล้วก็เราก็ไปทำความรู้จักสันฐานที่สำคัญของเล็บครุฑแมงมุมหรือเล็บครุฑเขียวกันครับ ว่าแท้ที่จริงแล้วเขาเป็นไม้พุ่มสูงแล้วก็มีพุ่มกว้างใหญ่โตมากๆเลยโดยเราสามารถจะปลูกให้เขาสูงไปถึง3เมตรได้เลยนะครับในด้านของความกว้างของทรงพุ่มถ้าหากเราปล่อยเขาไว้ให้มีอายุยืนยาวหลายปีโดยที่ไม่เข้าไปตัดแต่งกิ่งเลยตัวเขาเองก็จะสามารถแผ่กว้างได้ 2-3 เมตรได้เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีพุ่มใหญ่โตเอาการอยู่นะครับถ้าหากเราเลี้ยงเจ้าเล็บครุฑแมงมุมไว้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปีโดยที่เราไม่ได้ไปตัดแต่งกิ่งเขาตัวลำต้นเขาก็จะขยายใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ลำต้นนั้นก็จะมีเนื้อไม้ที่แข็งพอสมควรเลยนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลเพราะสามารถที่จะตัดแต่งกิ่งได้โดยง่ายอยู่จะมีลำต้นกลมสีเทาอมน้ำตาลแล้วก็อาจจะมีจุดหรือมีรอยแตกขึ้นบริเวณของลำต้นที่มีอายุเพิ่มมากก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นอกจากนี้แล้วตัวลำต้นหรือกิ่งอ่อนนั้นก็จะมีสีเขียวปนอยู่มากทีเดียวและส่วนที่โดดเด่นของเขาก็คือใบที่มีจำนวนมากๆนี่แหละซึ่งจะขึ้นเรียงเวียนสลับอยู่บนกิ่งแล้วลักษณะที่โดดเด่นอย่างที่ว่าไปก็คือเป็นต้นไม้ที่มีใบประกอบ แบบรูปนิ้วมือกางออกแบบนี้นะครับแล้วในหนึ่งช่อใบนั้นก็จะมีใบย่อยที่มีลักษณะยาวเรียวแล้วก็ปลายนั้นเป็นติ่งแหลมโดยที่ลักษณะยาวเรียวนี้ก็จะค่อนข้างยาวเรียวมากๆแล้วก็เนื้อใบแข็งหนามีสีเขียวนะครับแล้วก็ให้พุ่มใบที่แน่นมากๆถ้าเขาไม่ออกดอกเลยเราก็จะเห็นพุ่มใบเขียวแน่นอย่างนี้ตลอดทั้งปีแต่ที่สำคัญก็คือเจ้าเล็บครุฑแมงมุมหรือเล็บครุฑเขียวนั้นเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกง่ายแล้วก็ให้ดอกตลอดทั้งปี แล้วก็รวมไปถึงติดผลได้ง่ายเช่นเดียวกันครับโดยสันฐานของดอกก็เป็นช่อดอกรวมแล้วก็มีช่อดอกแบบซี่ร่มก็จะทยอยบานออกมาตามที่ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้และนอกจากนั้นก็ติดผลง่ายและผลนั้นเองก็สามารถจะนำไปขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดซึ่งมีอัตราการงอกสูงด้วยนะครับหลายท่านที่ปลูกเล็บครุฑแมงมุมอยู่ถ้าเคยลองนำเจ้าเม็ดไปเพาะขยายพันธุ์ก็จะพบว่า มีอัตราการงอกที่ดีมากๆครับแต่อย่างไรก็ตามการขยายพันธุ์ที่นิยมกันก็คือการตัดชำกิ่งไปปักชำไว้ก็จะเป็นต้นไม้ที่งอกรากง่ายด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเราได้ท่อนพันธุ์ได้ต้นพันธุ์ที่มาจากการเพาะเมล็ดขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งหรือการปักชำมาแล้วก่อนจะนำไปปลูกเราพิจารณาสถานที่ก่อนนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเจ้าเล็บครุฑแมงมุมนั้นชื่นชอบ พื้นที่ที่ได้รับแดดเอาพอสมควรเลยนะครับถ้าไม่ได้แดดเต็มวันก็ขออย่างน้อยให้ได้แดดสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวันแบบนี้การเจริญเติบโตจะไปได้ดีแล้วก็ไปได้เร็วมากๆอย่างไรก็ตามถ้าหากเรามีพื้นที่ที่ย่อหย่อนเรื่องแสงแดดลงมาสักเล็กน้อยโดยปลูกเข้าไว้ภายใต้พื้นที่ร่มไม้ใบบังหรือจากต้นที่มือเย็นถ่ายทำอยู่นี้จากจังหวัดจันทบุรีนะครับก็เป็นพื้นที่ของโรงแรมที่ได้รับแสงแดดเฉพาะช่วงบ่ายเท่านั้นตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปแล้วก็ช่วงบ่ายเป็นเพียงแค่บางช่วงระยะเวลาของวันแต่เราก็จะเห็นเขาว่าได้พุ่มสวยงามแล้วก็ให้ดอกสีสดใสสวยงามมากๆเลยครับทยอยออกดอกอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นถ้าหากพิจารณาจากเรื่องแดดแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ต้องการช่วงแสงกว้างมากๆเมื่อเราพิจารณาพื้นที่ปลูกได้แล้วนะครับวิธีการปลูกก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดถ้าหากเราจะปลูกทั้งลงไปในดินโดยตรงเป็นแปลงแล้วก็ปลูกบริเวณตามซอกหินข้างบริเวณน้ำตกหรือสวนชื้นต่างๆก็เหมาะมากๆเลยเพราะว่าตัวรูปทรงใบของเขาที่ลู่ลงมีใบปริมาณมากก็แสดงถึงความชุ่มชื้นของพื้นที่นั้นได้ดีมากๆเลยครับความต้องการดินของเจ้าเล็บครุฑแมงมุมก็ไม่ได้ยุ่งยากแต่ประการใดครับขอให้เป็นดินที่เก็บรักษาความชื้นได้ดีระบายน้ำได้ดีด้วยถ่ายเทอากาศได้ดีแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุสูงๆด้วยเหตุนี้ถ้าหากเราใช้พื้นที่ดินเดิมเราก็ควรจะปรุง เขาให้มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาสักนิดหนึ่งโดยใส่ปุ๋ยคอกลงไปอีกสักหนึ่งส่วนเป็นดินเดิม1ส่วนหรือถ้าเราปลูกในกระถางก็เป็นดินปลูก1ส่วนแล้วก็คลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างน้อยอีกสัก1ส่วนคลุกเคล้าให้เขาสามารถใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยอย่างไรก็ตามถ้าหากเรามีเศษวัสดุอื่นนะครับที่ทำให้ดินฟูขึ้นมีช่องว่างในดินเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น กาบมะพร้าวสับหรือเปลือกถั่วลิสงเราก็ผสมลงไปอีกสักหนึ่งส่วนก็จะเป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติอย่างที่ว่าเลยนะครับมีอินทรีย์วัตถุสูงๆแล้วก็ร่วนระบายน้ำดีถ่ายเทอากาศได้ดีแล้วเราก็ปลูกเจ้าเล็บครุฑแมงมุมลงไปในสถานที่แห่งนั้นนะครับสำหรับเรื่องการดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดเลยเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องเอาอกเอาใจเยอะเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็โตอย่างเรื่อยๆแต่จะสร้างภาระให้กับเรามากกว่าซะด้วยซ้ำไปถ้าในกรณีที่เรามีเวลาน้อยเนื่องจากว่าจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มเขาไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าหากเราปลูกเขาไว้และเราอยากจะควบคุมทรงพุ่มเขาไว้ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องมาคอยสอดส่องดูแลเป็นประจำทุกเดือนนะในการตัดแต่งกิ่งเพื่อควบคุมทรงพุ่มอยู่ในระยะที่เราต้องการนั่นเองอย่างไรก็ตามถ้าเราไม่ได้กังวลกับเรื่องของทรงพุ่มเขาแล้วก็ปลูกเขาไว้และปล่อยให้เขาแผ่ทรงพุ่มกว้างก็สวยงามดีไม่หยอกเลยครับ ในเรื่องของการรดน้ำก็ไม่ต้องเป็นกังวลแต่ประการใดเพราะว่าถึงแม้ว่าตัวเขาเองเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบความชื้นพอสมควรนะครับแต่ต้องไม่ขังชื้นแฉะแล้วก็ดินต้องระบายน้ำดีเพราะฉะนั้นเราสามารถจะรดน้ำเขาได้วันละ1ครั้งให้เพียงพอต่อการรักษาความชื้นเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆของพืชนะครับแต่ถ้าช่วงฤดูแล้งที่มีอากาศแห้งมากๆมีความชื้นสัมผัสในอากาศน้อยก็เติมให้เขาอีกสักครั้งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสนับสนุนการเจริญเติบโตและเราก็จะได้เห็นดอกของเขาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนอกจากนี้แล้วในเรื่องของการให้ปุ๋ยก็เป็นต้นไม้ที่โตดีอยู่แล้วถ้าเป็นไปได้ไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีแต่ประการใดเลยนะครับหมั่นเติมปุ๋ยคอกให้เขาลงไปในทุก7วันหรือทุก15วันหรือจะสักเดือนหนึ่งมาเติมทีก็ไม่ว่ากันเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้เขาค่อยๆมีธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตทำให้ดินของเจ้าเล็บครุฑแมงมุมที่บริเวณที่ปลูกอยู่นั้นมีดินที่ฟูขึ้นแล้วก็มีโครงสร้างของดินดีขึ้นถ่ายเทอากาศได้ดีระบายน้ำได้ดีมีธาตุอาหารทยอยให้เขาอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองสำหรับเรื่องโรคและแมลงนะครับเล็บครุฑแมงมุมเป็นต้นไม้ที่เอาอกเอาใจท่านที่กังวลต่อเรื่องของการเข้าโจมตีของโรคและแมลงนะครับเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่มีต้นใหญ่พอสมควรมีเนื้อไม้แล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเนื้อใบเขาหนาแล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีความแข็งแรงตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วการเข้าทำลายโดยโรคและแมลงแล้วจะทำให้เขาล้มหายตายไปเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเลยครับ แต่ก็อาจจะมีเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนเข้าทำลายบ้างและก็รวมไปถึงในเรื่องของแมลงปากกัดต่างๆเข้าทำลายบ้างทำให้ใบลดลงทำให้ใบลดความสวยงามลงไปพอสมควรถ้าเราเจอเราก็หยิบออกจับออกนะครับแต่ถ้าเราเจอปริมาณมากๆแล้วก็กังวลว่าจะทำอันตรายกับเจ้าเล็บครุฑแมงมุมของเราแล้วก็รวมไปถึงต้นไม้อื่นๆถ้าเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งถ้าเจอนะครับก็ใช้บูรินแล้วก็ใช้เมทาซานผสมน้ำพร้อมกันเลยนะครับฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นก็ครั้งสองครั้งก็เอาอยู่แล้วนอกจากนี้ถ้าเป็นแมลงปากกัดอย่างตั๊กแตนก็ใช้เมทาซานได้นอกจากนี้ถ้าเป็นหนอนผีเสื้อนะครับเข้ามากัดกินใบของเราก็ใช้ไลนิ่งผสมน้ำฉีดพ่น รวมไปถึงถ้าเจอหอยทากต่างๆหอยเจดีย์นะครับก็จัดการด้วยไลซินัสเอาอยู่นะครับแล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับระบบนิเวศต่อเราในฐานะคนใช้สวนและก็ลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราที่มาใช้สวนร่วมกันกับเรานะครับสำหรับท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้นะครับมือเย็นขออนุญาตป้ายยาให้ได้หามาปลูกกันสักคนละต้น2ต้นนะครับดอกมีรายละเอียดสวยงามมากๆเลยครับเล็บครุฑแมงมุมหรือเล็บครุฑเขียวนะครับสำหรับท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับมือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆเราผลิตสาระดีๆแบบนี้เป็นประจำในทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหลายๆตอนเลยครับและถ้าท่านต้องการได้รับการแจ้งเตือนว่าเรามีคลิปใหม่ๆแล้วก็สามารถจะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีแล้วก็เป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่ชื่นชอบและรักต้นไม้ด้วยกันก็กดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ รวมไปถึงท่านที่ปลูกต้นไม้แล้วประสบปัญหาในการถูกเข้าโจมตีของโรคและแมลงและท่านเองไม่อยากจะใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับสวนของเราต่อลูกของเราต่อสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็เชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทยนะครับชีวภัณฑ์ของ Apply Chem มีทะเบียนรับรองอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไว้ใจได้เรื่องการปลอดภัยจากสารเคมีแล้วก็จัดการโรคและแมลงเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่โดยที่ไม่ทิ้งสารเคมีให้เป็นอันตรายกับเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็ระบบนิเวศในสวนของเรานะครับเชิญชวนทุกท่านได้มีชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ติดบ้านไว้ใช้งานนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทยแล้วก็เล็บครุฑแมงมุมขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับในเรื่องของการนำไปใช้งานก็สามารถจะใช้งานได้อย่างหลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะปลูกเป็นไม้กระถางแต่ถ้าจะให้สวยเลยใช้กระถางใหญ่สักนิดนึงเพราะว่าทรงพุ่มของเขากว้างมากๆแล้วก็พยายามปลูกให้เขาได้พุ่มที่เต็มฟอร์มให้มีพุ่มใบปลกลงปลกตัวบริเวณกระถางเลยยิ่งสวยงามมากๆนอกจากนี้ถ้าหากท่านมีสวนน้ำตกแล้วก็สวนเขตร้อนชื้นที่ต้องการความร่มรื่นและความหลากหลายของพันไม้เจ้าเล็บครุฑแมงมุมก็เหมาะสมมากๆเพราะมีรายละเอียดให้คนที่เข้ามาใช้สวนสามารถจะเพ่งพินิจพิจารณาจากทั้งใบและดอกที่ทยอยออกดอกอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีรายละเอียดของดอกมากสวยงามนั่นเองนะครับ